กลับมาแล้
จะได้ฟังแล้ว
ว คุณผู้ชมครับแน่นอนเมื่อกี้ฟังน้องต้นไปเรียบร้อยแล้วกับหนึ่งในสมาชิกของทั้งหมด
ครับ
12V จากบ้าน AF7 นะครับซึ่งตอนนี้ถึงคิวของแชมป์ประจำปีนี้
ครับ Winner
มันไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว
เราจะได้ฟังสดๆแล้วด้วย
ไม่มีใครได้ฟังเหมือนเราหรอกนะพี่คิว
โอ้ยแฟนครับแฟนครับโอ้ย
แฟนครับ
แฟนครับ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วอย่าเสียเวลาครับตอนนี้น้องรออยู่เรียบร้อยแล้วพี่คิวครับ
ใช่แล้วครับแฟนครับจากน้องปอ AF7 ครับ
เย้
วันเกิดกี่ทีเธอก็ยังถามกัน อยู่เหมือนเดิม ฉันอยากได้อะไรเป็นของขวัญที่ใจต้องการจะมี ปีใหม่ปีไหนเธอก็ยังมาถามอยู่ทุกที อยากได้อะไรปีใหม่ อยากให้เป็นของขวัญอะไร ฉันก็ได้แต่ถอนหายใจ และพูดว่าไม่ต้องการอะไร ทั้งที่อยากร้องและอยากตะโกนเพื่อให้เธอได้รู้ อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่ารอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้ จะได้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่าแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ วันเกิดกี่ที เธอก็มีของดี มาให้กัน รู้สึกดีทุกครั้งแต่รู้ไหมว่าใจฉันต้องการอะไร ปีใหม่ปีไหนเธอก็ยังมาถามอยู่ทุกที อยากได้อะไรปีใหม่ อยากให้เป็นของขวัญอะไร โอ้ ฉันก็ได้แต่ถอนหายใจ และพูดว่าไม่ต้องการอะไร ทั้งที่อยากร้องและอยากตะโกนเพื่อให้เธอได้รู้ โอ้ อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่ารอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้ จะได้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่าแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ รอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้เธอจะให้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนแล้วได้หรือเปล่าอยากให้เป็นแฟนฉัน ให้หรือเปล่าแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอเป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ
อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่า
ตลอดเวเลย
แฟนครับ
แหม
เฮ้ย
ผมพูดได้คำเดียวนะ
เพลงนี้มันเหมาะเพลงนี้มันเหมาะกับคนโสดอย่างเรานะ
เหมาะมากๆเลยแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าสาวๆทั่วประเทศไทยเลยครับก็คงอยากจะเข้ามาจับจองหัวใจน้องปอแล้วแหละ
ยกมือ อยู่นี่ไงมาสิ <laughs> เนี่ยเขาใจไหมยกมืออยู่บ้านบอกอยู่นี่ไงมาสิ
มาสิมาสินะ
นะครับ
มาเลยครับมาเลย
ครับผมนะฮะ
เพลงนี้ได้ร้องครั้งแรกเห็นเนื้อเพลงได้ร้องในสตูรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ดีใจครับก็แบบมีเพลงเป็นซิงเกิลแรกของตัวเองในชีวิตนะครับก็แบบดีใจแล้วแบบคือฟังครั้งแรกก็ชอบเลยครับเพราะว่าแบบมันสนุกดีครับ
ครับ
เหมาะ
ใช่ครับ
ปอ
มันชีวิตเราไหมมันชีวิตเราไหม
ก็ครับอยากมีแฟนครับ
เฮ้ยนี่ประกาศออกสื่อเลยนะ
แรงตรงนี้
แฟ นคลับ
แฟนคลับ
ปออยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่ติดตามเราตั้งแต่อยู่ในบ้านครับแล้วตอนนี้ปอก็มีซิงเกิลแรกในชีวิตของตัวเองให้แฟนๆของเราเนี่ยได้มีโอกาสติดตามครับ
ครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมมาตั้งแต่เข้าบ้านเลยครับเข้าบ้านใน
ฮะ
AF จนมาถึงทุกวันนี้ทุกคนก็ยังแบบ อยู่กับผมมาคือแบบให้กำลังใจมาตลอดครับก็ดีใจครับแล้วก็อยากให้ติดตามเพลงของผมนะครับแฟนครับแล้วก็ผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะฮะคุณเข้าไปเลยครับ www.truemusic.com
ครับ
นะครับเข้าไปคลิกฟังเพลงนะครับแล้วผมเชื่อว่านะฮะไม่นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวเข้ามาอยู่ในชาร์ตของ True Music Top 20 Chart แน่นอน
แน่นอนและเดี๋ยวจะได้มาเจอ
ครับผม
สาธุครับ
กับ บรรดาความสุขสนานในรายการด้วยนะเอาเป็นว่ายังไงเป็นกำลังใจกับน้องปอด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพบกับน้องๆทั้ง
ครับ
12 วีทีนี้จะมารวมกันแล้วแล้วก็จะมาเล่นเกม
เหมือนเดิม yeah
รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
ใช่แล้วแล้วเราก็มาจะเจาะลึกด้วยนะสำหรับซิงเกิลของแต่ละคนด้วย
ใช่ แต่ตอนนี้ถึงคิวของผมอีกหนึ่งคิวครับคุณผู้ฟังครับ คนโสดอย่างเรามันก็ต้องเจอเพลงแบบนี้ อยู่คนเดียวตอน
พี่หาอะไรอ่ะพี่แทงอะไรปลาไหลหรือเปล่า
เย็น จะพยายามเป็นปลาดุก
มาแล้วจะเป็นปลาดงปลาดุกด้วยเรา
ไปธงชัยไม่กินตายครับกับอยู่คนเดียว สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครัับ
คร บ